ธรรมะไตรปิฎก ในเช้าของวันที่ 6 มิถุนายน พ.ศ. 2563 ณ สวนธรรมิกราช ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนาจะเฝ้าฟังธรรม ในเรื่อง พลังงาน ของพระอรหันต์แต่ละพระองค์ นะเจ้าค่ะ คือ พลังจัดพลังรังสี จากดวงจิตของพระอรหันต์แต่ละพระองค์ ลูกเห็นว่า มีความแตกต่าง ลูกก็เลยสงสัยว่า ทำไมถึง มีความแตกต่างนะเจ้าค่ะ พระหลวงปู่ บางพระองค์ เราก็จะเห็นท่าน ปรากฏพระวรกาย ในรูปแบบที่ เป็นรูปกายเดิมของท่านเลย ก็มีพลัง และทรงพลัง ไปในอีกแบบหนึ่ง คือความว่าง ความเย็น ความนิ่งเฉย หลวงปู่บางพระองค์ ลูกก็เห็นว่า มีสภาวธรรมคือ ทรงเครื่องจักรพรรดิ และสว่างไสว ท่าน ก็ส่งพลังแสงสีขาวประกายลงมา ส่วนพระอรหันต์บางพระองค์ เมื่อเราได้น้อมจิตนึกถึง ก็จะมีแสงสว่าง เหมือนทะลุโลกธาตุไปหมด แล้วก็มีแสง สว่าง เหมือน ว่าเรานี้ สามารถที่จะมองเห็น ทั่วไปจนถึง พระนิพพานและทะลุลงมาสู่โลก เหมือน มีพลังมากและมีฉัพพรรณรังสีหลายประการ เป็นพลังเย็น เป็นพลังที่เรารับขึ้นได้ แบบ เหมือนว่ามีพลังมากเลย เช่นนี้เจ้าค่ะ ลูกก็เลยสงสัยว่า ในเมื่อพระนิพพาน ก็เป็นที่ที่หลุดพ้น ที่ที่ไม่มีความแตกต่าง แต่ทำไม พระอรหันต์เสด็จมา ให้ลูกเห็นแต่ละพระองค์ หรือการไปเข้าเฝ้า แต่ละพระองค์นั้น ถึงมีพลังที่แตกต่างกัน ลูก ก็เลย ไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องนี้นะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง แล้วนำไป พิจารณาเผยแผ่ ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ ฟังแล้ว ก็จง น้อมไปพิจารณา ให้ละเอียดให้ถี่ถ้วน เพราะว่าธรรมนี้ เป็นธรรมที่ละเอียด เป็นธรรมที่บุคคล ผู้ที่มีจิตที่ละเอียดมากเท่านั้น จึงจะเข้าใจ และการฟังการพิจารณา ต้องปราศจากการปรุงแต่งทั้งหลาย คือต้องปล่อยจิตปล่อยใจ ให้ว่างเบาสบายปล่อยใจของเรา ให้เป็นกลางกลาง แล้วค่อยๆพิจารณาตามเช่นนี้เถิดลูก พระยาธรรมเอ่ย ดวงจิตนั้น มี ปกติก็คือ ไม่มีภูมิคุ้มกันต้านทานอะไรต่ออำนาจแห่งกิเลสตัณหา จิตนั้น เมื่อก่อเมื่อเกิดมาแล้ว ก็เลยถูกอำนาจแห่งกิเลสตัณหาครอบงำ จิตนั้น ไม่มีพลังธรรม พลังแห่งความรู้ตื่นรู้แจ้ง จิตนั้นบริสุทธิ์ก็จริง แต่ภูมิต้านทานต่อกิเลสตัณหา ไม่มี ลูกเอ๋ย จิตดวงนั้น เปรียบเสมือน จิตที่ยังไม่ถูกเจรไน ทีนี้ เมื่อดวงจิตดวงนั้นเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ถูกอำนาจแห่งกิเลสตัณหาครอบงำพาให้เวียนว่ายตายเกิดไปในวัฏสงสาร ทำกรรมใดไว้ ก็ต้องดำเนินไปตามผลของกรรมนั้น แล้วก็ถูกโลกสมมุตินี้ ครอบงำไป ทำให้จิตดวงนั้น ก็ลุ่มหลง พัวพันมัวเมา เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ จิตดวงนั้นก็ขุ่นมัว จิตดวงนั้นยังไม่ได้รับการเจรไน จิตดวงนั้นก็เลยเวียนว่ายเวียนวนไป ตามธรรมชาติในวัฏสงสารนี้ นี่คือประการที่หนึ่ง ที่จิตทั้งหลายเป็นเช่นนี้เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ และจิตนั้น เมื่อเวียนว่ายเวียนวนอยู่ในวัฏสงสารนี้ แล้วก็เลย ถูกอำนาจแห่งกิเลสตัณหากรรมวิบากครอบงำพาให้วนเวียนไปตามกรรมของตน จิตเหล่านั้นก็เป็นไปตามสมมุติ นี่คือ ประการที่หนึ่งพิจารณาให้เห็น ความเป็นธรรมชาติของจิตลูก มันเกิดขึ้นมา มันบริสุทธิ์ก็จริง แต่ไม่มีภูมิต้านทาน ยังไม่ถูกเจรไน ให้เป็นรูปเป็นร่าง ให้เป็นรูปร่างลักษณะเป็นแบบไหน มันก็เลยคลุกอยู่กับดินคลุกอยู่กับทราย มันก็เลยจมอยู่ในหุบเขา ไม่ได้รับการหยิบขึ้นมาเชิดชูไว้ ในสถานที่ที่ มีผู้คนมากมายเห็นว่า มันสวยงาม และได้รับการ ให้ ราคาแพงมากมายแก่มัน มันก็เลยยังคงจมอยู่กับดินกับหิน อยู่ใต้หุบเขานู่น เป็นเพชรที่ถูก หน้าผาอันสูงใหญ่ ภูเขาอันใหญ่โต โดนก้อนหิน ทับเอาไว้ ถึงแม้มันจะสวยงามอยู่ แต่มันก็ไม่แวววาว มันก็ไม่ได้รับการนิยมและไม่ได้ ปรากฏขึ้นชัดแก่สายตาผู้คน มันก็ถูกหินดินทรายปกคลุมไป ก็เหมือนกันกับจิตนั่นแหละลูก มันเกิดขึ้นมาแล้ว ในวัฏสงสารนี้ มันก็โดนกิเลสตัณหากรรมวิบากครอบงำพาให้เวียนว่ายตายเกิด จมอยู่ใต้อำนาจแห่งกิเลสตัณหากรรมวิบาก เวียนว่ายเวียนวนใต้กฎวัฏสงสาร ถูกก้อนหินและภูเขา แห่งวัฏสงสารอันใหญ่โตนี้ครอบเอาไว้ ทีนี้ เมื่อจิตทั้งหลายเป็นเช่นนี้อย่างนี้ เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของจิตที่พึ่ง ก่อเกิดขึ้นมาในวัฏสงสารนี้ อย่างเพชรที่เกิดจากธาตุแห่งธรรมชาติ ใช้เวลายาวนานและเมื่อเกิดแล้วแข็งแกร่งไม่มีวัน ที่มันจะพังจะแตกดับไป ได้โดยง่ายเลย จิตคนเราก็เหมือนกันนั่นแหละลูก เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่แตกดับลง แต่มันจะทรงอยู่ในสภาวะสภาพแบบไหนแค่นั้นเอง ทีนี้ดวงจิต เมื่อเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้จนเห็นทุกข์แล้ว ดวงจิตดวงนั้นก็เลยค่อยๆหันหน้าเข้าสู่ทางธรรม รักษาศีลฟังธรรม ฝึกฝนตนเองให้เป็นไปใน ทิศทางที่ดีขัดเกลาจิตใจของตน จึงเปรียบเสมือนเพชร ที่ถูกเจรไน ตามรูปแบบที่ตนนั้นสร้างบารมีสร้างกุศลความดีลูก เราทำความดีในรูปแบบใด ความดีในรูปแบบนั้นๆที่เราสร้างเราทำจึงกลับมาเจรไน ทำให้ดวงจิตของเรามีสภาวะความดีเหล่านั้น ปรากฏขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแวววาวสวยงามในดวงจิตของเรา แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยังมีความ แวววาวของดวงจิตตามบารมีของแต่ละพระองค์ ที่ได้สร้างได้ทำเป็นธรรมชาติเช่นนั้นลูก แล้วก็องค์พระอรหันต์แต่ละพระองค์ องค์พระปัจเจกพุทธเจ้า ดวงจิตทั้งหลายที่หลุดพ้นก็เป็นเช่นเดียวกันละลูก ดวงจิตทั้งหลาย จะปรากฏ สิ่งใดแก่จิตดวงนั้น ก็ปรากฏด้วย สิ่งที่จิตดวงนั้นได้เลือกบำเพ็ญบารมี เลือกสร้างเลือกทำ เลือกที่จะเอาสิ่งใดมาเจรไนจิตของตน ทำคุณงามความดีในแบบไหนในลักษณะใด ความดีเหล่านั้นก็จะกลับมาปรากฏขึ้นแก่จิตดวงนั้นโดยเป็นธรรมชาติ พระยาธรรมเอ่ย ทีนี้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยมีพลังพุทธบารมีที่แตกต่าง จากดวงจิตพระ ปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลายเป็นธรรมดา เพราะการเจรไนรูปลักษณะของจิตนั้น แตกต่างกัน การเจรไนนั้นมีความละเอียดประณีตใช้เวลายาวนานกว้างไกล มากกว่ากัน จึงมีฉัตรพลังรังสีพลังพุทธบารมีที่มาก แตกต่างจากองค์พระอรหันต์ แตกต่างจากองค์พระปัจเจกพุทธเจ้า และองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าก็เลยมีพลังพุทธบารมี ที่แตกต่างจากองค์พระอรหันต์ องค์พระอรหันต์แต่ละพระองค์จึงมีลักษณะ พลังบารมีของดวงจิตที่แตกต่างกันไปอีกเหมือนที่โลกได้กล่าวถามมา ทั้งนี้ก็เพราะว่า ดวงจิตทั้งหลาย ทำคุณงามความดีสร้างกุศลบารมีในรูปแบบของตน ที่แตกต่างกันไปลูก การเจรไนจิตแต่ละดวงจึงเป็นรูปลักษณะเป็นไปตามเส้นทาง แห่งการสร้างบารมีของตน บุคคลผู้ ที่แสดงธรรมมาก ก็จะมีแสงสว่างมาก บุคคลผู้บำเพ็ญแล้วหลุดพ้นด้วยตนเอง โดยที่ไม่ได้ไป สอนสั่งให้ผู้อื่นนั้นได้หลุดพ้นตาม ก็เป็นไปตาม พุทธลักษณะของแต่ละดวงจิตนั้นๆว่าพระองค์ท่านนั้นๆได้บำเพ็ญบารมีมาในรูปแบบใด จิตดวงนั้นก็สว่างไสว และมีฉัพพรรณรังสีตามรูปแบบของตน พระองค์ใดได้สร้างวิหารแก้ว วิหารทอง พระอรหันต์หรือดวงจิตใด ได้สร้าง องค์พระพุทธรูปแก้ว องค์พระพุทธรูปทอง ได้สร้างสิ่งไหนทำยังไงบ้างกับเส้นทาง แห่งการสร้างบารมี ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะได้รับมาด้วยการ เจริญในลักษณะจิตของตนให้เป็นฉัพพรรณรังสี ตามที่ตนได้สร้างบำเพ็ญบารมีนั่นแหละลูก ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ลูกนั้น เห็นฉัพพรรณรังสีจากดวงจิตผู้หลุดพ้นแต่ละดวงแตกต่างกัน ตามรูปแบบของแต่ละพระองค์ลูก ฉะนั้นความแตกต่างก็คือ ขึ้นอยู่กับเส้นทางการบำเพ็ญบารมีของแต่ละพระองค์ ว่าสร้างและบำเพ็ญบารมีมาแบบไหน สิ่งที่สร้างสิ่งที่บำเพ็ญบารมีมานั้น ก็จะกลายมาเป็นการเจรไนให้ดวงจิตดวงนั้น มีรูปลักษณะเป็นเช่นนั้นๆ เปรียบดังเพชรอยู่กับผู้เจรไนว่าจะเจรไนให้เป็นหัวแหวนรูปลักษณะเป็นเช่นไร ขึ้นอยู่บนสร้อย เป็นรูปลักษณะเป็นเช่นไร เป็นก้อนเล็กเป็นก้อนใหญ่ เป็นทรงแบบไหนขึ้นอยู่กับช่างผู้เจรไน ข้อสมมุตินี้เป็นเช่นไร ก็เปรียบเสมือนการเจรไนจิตตั้งแต่การ ที่จิตนั้นยังคลุกอยู่กับหินดินทรายเวียนว่ายตายเกิดถูกทับถมอยู่ในวัฏสงสารนี้ เมื่อจิตดวงนั้นหยิบเพชรขึ้นมา คือดวงจิตของตน แล้วลุกขึ้นสร้างทำความดีเจรไนจิต ให้ดับการเกิดได้ ให้ฉายแสงความรู้ตื่นแห่งจิตนั้นออกมา ทีนี้ ดวงจิตดวงนั้นสร้างบารมีไป ในรูปแบบใดจิตดวงนั้นก็เป็นไปตามรูปแบบที่เจรไนนั่นแหละลูก แต่สุดท้ายก็คือ เพชรแท้เหมือนกันนั่นแหละลูก ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ความแตกต่างเกิดจากเส้นทางการสร้างบารมีลูก นี่คือประการที่สอง ส่วนต่อไปประการที่สามก็คือ ไม่ว่า ความแตกต่างในการเจรไนเส้นทางการบำเพ็ญจะแตกต่าง ฉับพลันรังสีจะแตกต่างแต่ไม่มีความแตกต่างอะไรในสภาวะจิตขององค์พระพุทธเจ้าองค์พระปัจเจกพุทธเจ้า และองค์พระอรหันต์เจ้า ไม่มีผลในสิ่งที่ปรากฏภายนอกเข้าไปแตกต่าง หรือกระทบสู่ดวงจิตสู่สภาวะ ของผู้รู้ตื่นเลย ทุกอย่างเป็นเพียงแค่สักแต่ว่า เมื่อถึงเหตุ ที่ต้องใช้ การปรากฏ ในสภาวะต่างๆให้แก่ ดวงจิตทั้งหลายผู้มีจิต ละเอียดแล้วสามารถมองเห็นองค์พระอรหันต์ องค์พระพุทธเจ้าหรือผู้หลุดพ้นนั้น ท่านพระองค์นั้นๆก็จะทรงแสดงไป เช่นนั้นอย่างนั้นตามสภาวะนั้น ให้ทุกคนได้เห็นเพื่อรู้และเข้าใจว่า คือพระองค์นั้นๆเท่านั้นเอง แต่ไม่มีความแตกต่าง ไม่มี สภาวะอะไร ที่ยังเห็นว่าแตกต่างหรือเสมอเหมือนในแดนพระนิพพานลูก ทุกสิ่งเป็นเพียงแค่สักแต่ว่า ดำเนินตามเช่นนั้นมาสร้างบารมีเส้นทางนั้นมา จิตก็เลยมีพลังพุทธบารมี พลังแห่งความรู้ตื่นเป็นไปตามแสงพลังงานเหล่านั้น ตามคุณงามความดีนั้นๆแต่สภาวธรรมของจิตพูดถึงแล้ว ไม่มีความ แตกต่างอะไรกันลูก เป็นเช่นนี้ล่ะพระยาธรรม ฉะนั้น การที่ จิตดวงหนึ่ง เวียนว่ายตายเกิดก็มีธรรมชาติของจิตก็คือ สามารถที่จะเจรไนจนเป็นเพชรที่แวววาวขึ้นรูปได้ทุกดวงจิต จิตทุกดวงสามารถฝึกฝนจนเป็นพุทธะได้ลูก และเจ้าของจิต คือตัวจิตเองนั่นล่ะ ก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเจรไนจิตของตนเป็นรูปลักษณะแบบใด แต่เมื่อเจรไนจนเป็นองค์พระอรหันต์แล้ว ก็ถือว่าเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเช่นเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างทุกสภาวะที่มันเกิดขึ้นเป็นอยู่ภายนอก มันก็จะเป็นเพียงแค่สักแต่ว่า ไม่มีผลอะไรต่อจิตใจ เช่นนั้นล่ะพระยาธรรม ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถอะพระยาธรรมเอ่ย
สาธุเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณ พระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ลูกจะน้อมไป พิจารณาให้ถี่ถ้วนให้รู้ตื่นเข้าใจตาม และจะนำไปเผยแผ่ ให้ญาติธรรมทั้งหลาย ได้พิจารณารู้ตามด้วย พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เอาไว้ลูกจะมา เฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ